Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. We in the air tonight.
สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานเรื่องราวคนเก่า คนนี้จบแล้วหรือยังนะเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องราวที่ค้างคาระหว่างตัวคุณกับคนเก่าของคุณจะเป็นอย่างไรจะจบไหมจะเป็นไปในทิศทางไหนเริ่มต้นใหม่หรือว่า หายไปนะครับ ดึงพลังงานจากอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวชาวราศีตุล ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ <coughs> ชาวราศีตุลนะฮะตั้งสมาธินะครับผมนึกถึงสถานการณ์นึกถึงคนเก่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วตัวคุณเอง ตั้งคำถามว่ามันจบแล้วหรือยังนะฮะ โอเค ชาวราศีตุลนะครับเรื่องราวคนเก่าของคุณนะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะโอ้โหผมรู้สึกว่าในอดีตนี้อีลุงตุงนางมากๆเลยนะ <laughs> อีลุงตุงนางมากๆด้วยสถานการณ์นี้นะโอ้โห โอเค อืมชาวราศีโอ้ ชาวราศีตุลครับ คุณได้พลังงาน The Emperor มีเกณฑ์ที่จะตัดจบสิ้นสุดนะฮะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือเฟสต่อไปของสถานการณ์นะฮะผมคิดว่าด้วยพลังงานของ The Emperor เป็นลักษณะยังไงก็จบยังไงก็ต้องจบยังไงก็ต้องคือเสร็จสิ้นนะฮะในสถานการณ์นี้ แล้วผมรู้สึกว่าเป็นการจบที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวคุณด้วยนะนะเดี๋ยวเราไปดูกันพลังงานในอดีตคุณได้ Five of Pentacles อีลุงตุงนางแน่นอน Two of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ อยากอยู่หรืออยากไปพอๆกันนะฮะอยากอยู่หรืออยากไปพอๆกันคือแบบ อยู่ก็อยู่คือไม่อยู่ก็เจ็บปวดนะฮะหรืออยากไปอ่ะก็คืออะไรอ่ะไม่กล้านะครับผมเออคือแบบเสียผลประโยชน์หรือว่ามีเรื่องราวที่ที่มันเป็นภาระผูกพัน คุณเองคิดมาประมาณสิบแปดรอบ <laughs> เออเห็นเห็นได้ไกลๆเลยว่าตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยสถานการณ์นี้ยังไงดีอยากให้จบเหลือเกินชาวราศีตุลนะฮะโอเคไหมอืม อ่ะทีนี้ สถานการณ์หรือพลังงานนะฮะจากด้วยพลังงานของ Two of Pentacles นะเดี๋ยวตรงนี้ เออสิ่งที่สถานการณ์มันเป็นยังไงนะ ขอดูรายละเอียดหน่อยไพ่อยากจะบอกอะไรในสถานการณ์ตรงนี้นะครับผมอืม โอเค ชาวราศีตุลนะฮะ โอ้รู้สึกตึงเครียดนะฮะรู้สึกกังวลรู้สึก คือในอดีตนี้ค่อนข้างผมบอกเลยว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบ จบจบได้ก็ดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันเครียดมันมันฝืนมัน เหน็ดเหนื่อยเออเป็นลักษณะที่แบบหัวจะปวด อะไรอีก อ๋อโอเคเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโดนเอารัดเอาเปรียบไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่าตัวคุณเองโดนเอารัดเปรียบเรื่องอะไรหรือ ในสถานการณ์ไหนอ่ะเดี๋ยว คือเป็นสถานการณ์ที่ไม่ลื่นรมเลย อ่าโอเคเป็นลักษณะที่ในอดีตเนี่ยตัวคุณเองติดอยู่ในสถานการณ์ทั้งๆที่มันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะติดอยู่ในสถานการณ์ทั้งๆที่มันไม่ดีเพราะว่า เหมือนเขาขายฝันอะไรให้คุณน่ะเหมือนกับแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เป็นลักษณะนั้นเนี่ยคือเขาขายฝันให้คุณ นะครับโอเคไหมคือ เป็นเขาเรียก fugazi <laughs> fugazi แปลว่าอะไร fugazi แปลว่า it's it's not real คือแบบมันไม่จริงมันไม่มันเป็นไปไม่ได้ it's just like up in the air เป็นลักษณะที่แบบฟุ้งๆไม่มีอยู่จริงนะครับชาวราศีตุลนะแต่ว่าด้วยความที่ตัวคุณเองเป็นคนที่ ชาวราศีตุลนะผมเรียกว่า nice มากๆนะฮะ nice กับทุกๆคนเลยนะฮะ มีไม่ nice อยู่แค่คนเดียวก็คือความต้องการของตัวคุณเองชาวราศีตุลคุณเองมีแนวโน้มนะฮะส่วนใหญ่คือคิดถึงเรื่องของคนอื่นก่อนผลประโยชน์ของคนอื่นก่อนก่อน ที่จะคิดเรื่องของตัวเองนะฮะ เออแล้วตัวคุณเองก็จะชอบชั่งน้ำหนักว่าเอ้ยเธอคิดยังไง A คิดยังไง B คิดยังไง C คิดยังไงนะฮะแล้วลืมบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันมันต้องเอาตัวชาวราศีตุลเองคุณเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสมการนั้นด้วย มันทำให้ คนที่เสียประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์คือทุกคนที่ไม่ใช่คุณแล้วคนที่เสียประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวคุณ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบอืม อ่ะนั่นแหละแต่อย่างที่บอกไปนะฮะพลังงานเนี่ยเรื่องราวตรงนี้มันจบแน่ๆนะฮะเออแต่มันจะจบในเวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะแต่ว่าพลังงานในอดีตนี้ดูไม่ดีเลยนะครับดีแล้วที่ตัวคุณเองอ่ะ คือก้าวข้ามผ่านมาได้หรือยังเดี๋ยวเราไปดูพลังงานในปัจจุบันพลังงานในปัจจุบันคุณโอ้โหโอเคผมรู้สึกว่าคุณเองพยายามที่จะแก้ไข จะพยายามที่จะแก้ไขปัญหานะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองสู้อยู่สู้นะสู้ในสถานการณ์สู้ว่าเอ้ยสถานการณ์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เออแต่ว่าผมรู้สึกว่าสถานการณ์มันก็เหมือนกับวนกลับมาจุดจุดเดิมนะเหมือนคุณเองพยายามเท่าไหร่แต่มันก็วนกลับมาจุดจุดเดิมอะ มันไม่มีความคืบหน้าตรงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า คุณเอง คือคนที่เป็นต้นเหตุของปัญหามันไม่ใช่คุณ แล้วต่อให้ตัวคุณเองปรับหรือเปลี่ยนยังไงหรือจริงๆแล้วบอก บอกคนอื่นให้เปลี่ยนอ่ะ เขาก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ <laughs> เออคือเป็นลักษณะที่เหมือนคุณเองพยายามที่จะแก้ไขปัญหา ของคนอื่นด้วย ไปพร้อมๆกันแล้วอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับแล้วกันนะว่าบางทีเนี่ยตัวเรายังทำให้ตัวตัวเราพอใจไม่ได้และในขณะที่คุณเองต้องแก้ไขปัญหาโดยที่คนอื่นเป็นต้นเหตุของปัญหามันยิ่งทำให้ ไอการแก้ปัญหานั้นอ่ะมันไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับสถานการณ์เป็นยังไงคุณดิวอยู่กับอะไรอ่ะคุณดิวอยู่กับใครบ้างอ่ะ เออใครมีอิทธิพลต่อสถานการณ์นี้อ่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรครับ อิทธิพลนะ คุณดิวกับอะไรเหรอน่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเหมือนกับคนนี้เป็นคนที่ ขายฝันคนนี้เป็นคนที่แบบ ประวิงเวลาได้เก่งมากๆนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับโอเคชาวราศีตุลนะฮะคุณดิวกับ โอ้ โอเค จริงๆดูแปลกที่คุณจะเชื่อลีโอนะฮะ ชาวราศีสิงห์คือเขาอาจจะดูเป็นลักษณะดูเป็นผู้นำดูน่าเชื่อถือ ดูคือจริงๆแล้ว อาจจะมีอำนาจเหนือคุณด้วยซ้ำนะผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องงานนี้อาจจะเป็นระดับหัวหน้าหรือระดับรุ่นพี่หรือระดับที่เขาให้ให้คุณให้โทษ ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณได้นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ซึ่งพอค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองอ่ะมันก็เลยกลายเป็นลักษณะที่แบบ ก็ก็เหมือนคุณเองก็ก็ดีเลยเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่ชอบเอาใจ อีกฝ่ายหนึ่งในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นผู้นำคุณจะเออผมเข้าใจได้แล้วแหละว่ามันเหมือนเป็นลักษณะที่คุณเองติดอยู่ในสภาวะนี้นานจนเกินไปเพราะว่า คุณคุณเชื่อในใน คุณเชื่อในบุคลิกลักษณะของเขาอะ โอ<laughs> เคนะ กรกฎโอเค กรกฎนี่ถ้าคุณหลงเชื่อนี่จะเป็นลักษณะที่ชาวราศีตุลเนาะคือจริงๆแล้วผมเชื่อว่าชาวราศีตุลเนี่ยก็ก็ค่อนข้างที่จะ ผมรู้สึกว่าแพ้ทางในแพ้ทางกรกฎครับเพราะว่าในสถานการณ์ที่คือชาวราศีตุลเป็นธาตุลมส่วนใหญ่จะเอาเหตุผลมาอยู่แล้ว ในขณะที่ เอ่อ กรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำแล้วใช้ความรู้สึกเป็นหลัก เขาอาจจะขาย ลูกสงสารให้คุณก็ได้นะทำให้คุณเองยังรู้สึกติดอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับอืมทั้งๆที่ตัวคุณเองพยายามจะแก้ไข นะแต่ว่ามันเหมือนกับ ผมเห็นภาพที่แบบตัวคุณเองพยายามแก้ไขสถานการณ์แล้วก็พอเขาร้องขอโอกาสคุณก็ให้ใจอ่อนอะไรแบบเนี้ยผมเห็นสภาพนั้นนะ <laughs> นะในในเรื่องของความสัมพันธ์เออเป็นลักษณะถ้าเป็นแบบความสัมพันธ์เฮ้ย เออครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วพี่พี่ไม่ทำอีกแล้วผมไม่ทำอีกแล้วหนูไม่ทำอีกแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นลักษณะที่ถ้าเป็นเรื่องของงานเฮ้ยเชื่อพี่เชื่อพี่โปรเจกต์นี้สำเร็จแล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้อะไรเงี้ยเออเป็นลักษณะที่เหมือน false promise คือเป็นลักษณะที่แบบสัญญาแบบไม่ไม่เป็นจริงอะ commitment แบบไม่เป็นจริงเอ่อมีคำมั่นสัญญาที่แบบไม่เป็นจริง อ๋อส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณด้วยนะ <laughs> เออตัวคุณเองด้วยนะครับ เออเพราะฉะนั้น อย่างนี้มันอาจจะเข้าทำนองบางอย่างคุณเองอาจรู้หมดแล้วล่ะแต่ว่ายังไงทำยังไงได้ก็ต้องยอมให้หลอกคือรู้เขาหลอกก็ต้องยอมให้หลอกเป็นลักษณะนั้นเลยอะ <laughs> โอเคอ่ะ นี่คือโฉมหน้าคนที่ ที่เข้ามานะฮะเออโฉมหน้าที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทั้งๆที่เออคุณเองอาจจะสงสัยแหละว่าเออเรื่องราวเนี้ยมันมันทำไมแก้แล้วมันไม่ไม่นั่นสักทีนะแต่ดีที่มันจบนะทำทำไมมันจบเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมมันถึงจบนะ ในอนาคตเนี่ยได้ Page of Swords นะแล้วก็ King of Cups Six of Cups เอ้ย นี่แหละ ผมเห็นเลยนี่ มันจะมีคนเข้ามาเออช่วยเหลือคุณตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่าคนคือ ไม่ได้เข้ามาแค่หนึ่งแต่เข้ามาถึงสองคนนะเดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนแล้วกันนะคนที่จะมาช่วยแก้ไขหรือ มามา come to rescue you อ่ะ <laughs> เออคนที่จะมาเป็นเขาเรียกขี่ม้าขาว <laughs> ไม่ขี่ม้าก็ได้นะแต่ว่าเข้ามาช่วยเหลือคุณเขาเป็นใครครับเขาเป็นใคร จะได้จบตรงนี้สักทีนะฮะ ในสถานการณ์นะ ตุลนะฮะ อ๋อเป็นคนที่เจอโดยบังเอิญเหรอ gifts เป็นคนที่เจอโดยบังเอิญเป็นคนที่ คุณเองเซอร์ไพรส์กับเขาอะคือคุณไม่ไม่คิดว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ช่วยคุณนะฮะ เป็น เด็กหนุ่มโว้ <laughs> เด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าคุณผิวสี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 ผมขาวกว่าคุณ สว่างกว่าคุณนะฮะโอเคไหม แล้วก็ เป็นคนที่ มีพรสวรรค์ในแกนในแกน <laughs> มีพรสวรรค์ในการแก้ปัญหามากๆนะครับ obstacles นะเออผมรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นลักษณะ like เสกให้ปัญหาหายไปได้อะ เป็นลักษณะนั้นเลย คุณเอก <coughs> คุณอาจจะเห็นเขาไปในลักษณะนั้นเลยคือแบบ คนนี้เก่งมากๆอ่ะ คนนี้เก่งมากๆในการแก้ปัญหาเสกให้ปัญหาหายไปเลย เยี่ยม เออ ขอรายละเอียดกับเขาอีกหน่อยได้ไหม ขอรายละเอียดกับเขาอีกหน่อยได้ไหมเขาเป็นใครครับ เขาเป็นใคร <coughs> เราเจอ คนที่ขายฝันสร้างปัญหานะฮะรวมตัวคุณไปด้วยนะผมเชื่อว่าตัวคุณเองเป็นหนึ่งในปัญหานะครับ <laughs> เออทำให้เรื่องราวแต่ว่าคนที่จะมาจบตรงนี้ช่วยแก้ไขปัญหาเรา come to rescue you นะ คือ ชาวราศีกุม อ๋อชาวราศีกุมจะมาช่วยนะ ชาวราศีกุมจะมาช่วยชาวราศีตุลซึ่งโอเคก็ make sense นะฮะเพราะว่าคุณเองเป็นธาตุลมนะฮะก็คงจะพูดกันเข้าใจมากขึ้น ชาวราศีกุมมักจะเสนอไอเดียอะไรที่เขาเรียกว่า unorthodox นะ unorthodox ก็คือไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> เออเป็นลักษณะที่แบบเหนือความคาดหมายหรือว่าไม่ได้เป็นวิธีซึ่งดีครับเพราะว่าผมเห็นว่าตัวคุณเองพยายามแก้วนอยู่นะฮะ เราก็ต้องใช้เพื่อนพี่น้องชาวธาตุลมของเราสิใช่ป่ะชาวราศีตุลนะ เขาเป็นนักคิดเป็นคนที่ ชอบเสนอไอเดียอะไรใหม่ๆนะผมชอบนะชาวราศีราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีไอเดียอะไรแบบ จะแก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างดีนะ โอเคแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะจบแล้วแล้วยังไงต่อครับสถานการณ์นะฮะ จบจบแล้วแล้วจะเป็นยังไงต่อเดินหน้ายังไงต่อนะฮะ คนคนนี้คือคนคนนี้คือกุมนะ คนคนนี้คือกุมอืม คุณได้ สถานการณ์ในอนาคตนะฮะ เขาจะให้เขาเรียกอะไรดีไกด์ไลน์นำทาง ชาวราศีกุมนี่จะเป็นคนที่ วางแผนเออเป็นคนที่วางแผนเป็นคนที่จัดการเป็นคนที่ คอยผลักดันให้มันเกิดขึ้น เออ ผมรู้สึกว่า เนี่ยเป็นพลังงานที่เขาจะเข้ามาจัดการปัญหาให้คุณได้นะครับแล้วก็วางรากฐานวางแผนนะได้ดีนะครับแล้วก็ มีผมรู้สึกว่าราศีกุมคนเนี้ยเป็นคนที่คุณเองรู้จักในอดีตด้วย เออเพราะว่าไพ่มันขึ้น reunion อ่ะก็คือกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเออโอเคไหม เพราะฉะนั้นสถานการณ์นะยินดีสำหรับชาวราศีตุลด้วยเพราะคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้จบนะแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะได้พลังงานที่จบแล้วคนที่เข้ามาจบ เรื่องราวปัญหาของคุณเนี่ย ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเป็นคนที่เสนอไอเดียอะไรที่ ไม่ค่อยมีใครกล้าเสนอแบบนั้นนะครับโอเคไหม อ่ะ และนั่นคือพลังงานที่ผมฝากชาวราศีตุลนะฮะ ถ้าต้องการปรึกษาส่วนตัวนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ ชาวราศีตุลนะฮะ โชคดี เทวารักษ์
Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night.